ไอ้แดงใช่ไหมน่ะ
แม่มึงไม่ได้เล่าให้มึงฟังหรือว่ามีผีมาอาละวาดในหมู่บ้านเรา ถ้าไอ้แดงมันเป็นผี แล้วเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
ขอบใจนะ
ทำไมไอ้แดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
สำลีมา มึงเอาไปใส่เถอะช่วงนี้มึงมองมองค้ำ
มึงพูดดำก็ได้นะ มองมองคำคำมันคลุมเครือ
อีกเช้าอ่ะ
เมื่อไหร่นะ เรือคู่ของกูจะมา
อ่ะ คำหนึ่ง
เผ็ดเดสิ
ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้ บ้า
ไอ้แดงถึงขั้นฆ่าคนตาย
จะเข้าไปแดกศพหรือไง
หัวกูแดง
ไหนแดง ไหน
หลวงพ่อ
ไอ้แดงกูบอกเลยไงว่าจะมาแบบนี้กูกลัว
ไอ้แดงมันไม่มีเงาในกระจก ไอ้แดงมันเป็น
ผี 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 ผี
เลิกว่าแดงมันเป็นผีได้แล้ว
ถ้ามึงไม่ใช่พวกกูมึงลองก้มแล้วลองขามึงจะรู้ว่าไอ้แดงคือใครโย่
เพื่อนเพื่อนไม่อยากเล่นกับแดง
เสร็จวิทยามาตอนครับ
ไอ้แดงเอ้ยกูเวทนามึงนัก
กูมาเสนอตัวปราบผีไอ้แดงให้หรือว่าจะให้ข้าเนี่ยทำลายวิญญาณไอ้แดงตอนนี้เลยก็ได้นะ
ไอ้ใจหมาไอ้หยาบช้าไอ้สามัญไอ้จานสังกะสี
กูอยู่ของกูดีๆ คราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครา
คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ดอก
มะลิถ้าแดงไม่ใช่คน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่างยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
พวกเรา รวมเล่น
น้ำลม
ไฟ
หนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็จะให้อภัยกัน พวกเราจะรักกันจนวันตาย
สาธุไอ้ไข่
ใครทำกุญแจรถมอเตอร์ไซค์หายก็มาดูได้ที่บูธดีเจครับ น่าน่าจะเป็น Honda ครับ มีอยู่สองสามดอกครับ
เป็นไผมาเห็นอีหยังในบ้านเฮา
ฮะ มึงจะพูดไม่พูดฮะ
ผมผมเป็นนักเรียนนอก
เอาใครยังไม่กลับบ้านก็ดูหนังต่ออีกหนึ่งเรื่องครับ งานนี้เจ้าภาพเน้นสนุกก็เลยต้องลดหนังออกไปนะครับ
เรามา
ก็จัดให้ แล้วแต่เจ้าภาพนะครับ
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ ซื้อซื้อซื้อบักแตงโมครับ
ภาพยนตร์ในสังกัดเรา
ไอ้วะมากล้าถีบมึง
จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์นะครับสิ้นเดือนนี้ครับ
เป็นลูกจ้างใหม่ของร้านมีปัญหาปะ
บ่มีครับ
อ๋อมึงมึงนี่เองเหรอไปไหน
เดี๋ยววันนี้เรามีหนังตลกแนวนี้แหละครับ
เอาไปฟัง
ฮักเถิดเทิงนะฉายนะครับวันนี้ครับ
คุณโทนี่เก็บตัวไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะหาทางปลอมตัวไปช่วยคุณเองครับ
นี่คือบักแตงโมครับ
เบ้าหน้าอย่างเงี้ย
ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายของนาคอมนะ
เป็นได้ครับแล้วลองบอกอายนะครับ สูงๆหน่อยครับ ขึ้นนี้นะครับ ดีมากเลยครับอายก็กลับไปเลยครับ
ดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ดวงใจของฉันนั้นเป็นของเธอ แต่ก็ไม่รู้เลยว่าใจเธอนั้นเป็นของใคร
ไอ้ลัง
ชิบหายได้ตำรวจมา
จะช็อตแล้วนะ ดื่มให้กับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน
ดื่มให้แกท่านรองนายกรัฐมนตรี
มึงเป็นใครมาแต่งตั้งให้กู
เอาไปก่อนเถอะไอสัตว์กูเห็นตำแหน่งมันว่าง
โอน้ำมันบักแตงโม
ผลงานคุณภาพ ไอ เอส Sound Digital Movie หนังกลางแปลงยุคใหม่ครับ ในระบบดิจิตอล ระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ขอบพระคุณคณะหนุ่มสาวเยาวชนทั้งสามหมู่นะครับ ขอทุกท่านมีความสุขสำหรับการดูหนังวันนี้ครับ ฉายหนึ่งเรื่องครับ